เอาละเรามาดูโชว์ชุดต่อไปนี้บ้าง
ครับ ครับผมโชว์นี้นะฮะมีอุปกรณ์อยู่ด้านข้างเขาจะมาโชว์
กินแตงโม
เออ
ไม่ใช่
เขาจะมาโชว์อะไรเดี๋ยวไปพบกับเขาเลยดีกว่ามา
เชิญครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สปอนคือใคร
คุณอะไรคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอาจารย์หมูครับ
อาจารย์หมู
อาจารย์หมู
ครับผม
อาจารย์หมูนี่มากระดาบวันนี้ต้องโชว์เกี่ยวกับดาบอย่างแน่นอน
ครับผม
เป็นแบบดาบมายากลหรือเปล่าเสียบแล้วหุบเสียบแล้วหุบอะไรเงี้ย
นะฮะ
เช็คได้ครับผมไม่หดไม่ยืดครับผม
ฟันแตงโมเหรอ
อ่าผมให้คณะกรรมการดูดีกว่าว่าของ
ครับผม
ดาบ
จริงหรือเปล่าครับ ฮะ
รู้ละถ้ามากระดาบ
เฮ้ย
ไม่ใช่
คมๆ
ให้เช็คดูว่าของจริง
เฮ้ยของจริง
ให้ดูความคม
ของจริงไหมคะหมอ
ของจริงครับ
โอเคของจริงค่ะ
ไม่หดไม่หด
ให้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 ดูทั้งสี่คนเลยอ่ะ
ผมส่งอะไรนะ
โชว์เลยดีกว่ารู้เลยโยนแตงโมบนฟ้าแล้วก็ชัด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 
เออ
มาเป็นชิ้นชิ้น
แล้วออกมาเป็นแว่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 น
ฮะ
กลัว
ถ้าหัวทู่ๆได้นะ
อ่า
หัวครับผ มนั่นแหละ
กรรมการของเราผ่านการพิสูจน์แล้วนะครับว่านี่คือดาบจริง
ค่ะ ใช่ซึ่งโชว์ของเขาในวันนี้ก็คือจะเป็นการโชว์ปอกแตงโมนั่นเองค่ะ
ไม่ใช่ปอกแตงโมธรรมดาคือปอกแตงโมบนฟ้าด้วยเราต้องโยนแตงโมขึ้นไปก่อน
โอ้ย ถามมาก่อนใช่หรือเปล่า
อ่าไม่ใช่ครับผม
เอาแล้วแตงโมคืออะไรอ่ะ
อ้าว
อันนี้มาทดสอบความคมของดาบแล้วก็จะกลืนดาบเล่มนี้ความยาวสิบเจ็ดนิ้ว
อ่ะ
โอ้โห กลืนดาบกลืนลงไปเนี่ยนะฮะ
สิบเจ็ดนิ้ว กลืนลงไปเลยครับ
ลำไส้ทำด้วยอะไรครับเนี่ย
กลืนไปแล้วแบบทางด้ามแล้วก็ออกทางข้างล่างใช่ไหมคะ
มันจะไปหยุด จะไปหยุดตรงที่กระเพาะตรงหูรูดกระเพาะอาหารครับผมแค่นั้น
รอ
หูรูดกระเพาะอาหาร
ครับ ครับผม
เอางี้เทสก่อน
หูรูดตัวหูรูดพอดี
เดี๋ยวคนดูจะไม่รู้ว่าดาบจริงหรือเปล่า
ฮะ
ครับผม
เชิญค่ะ
เอาละฮะ
ถ้าพร้อม
ใช่ไหมคะคุณอาต้อง
หนึ่ง
ใช่ใช่
ทัน
ใช่ใช่
สอง สาม
อุ้ยหิวไม่ใช่เหรอ
และ
เอาละฮะ
พร้อมนะคะ
นึกว่ามันไม่คมนะ
ถ้าไม่ไหวยกมือบอกเราเราจะดึงดาบออกให้
อืม
ให้เขาดึงเองดีกว่าครับ
อ๋อดึงเองดีกว่านะคะ
ครับผม
อาจารย์หมูถ้าพร้อม เชิญค่ะ
หันหน้าทางเราเหรอ
ลงไปแล้ว
ยัง
ทำให้ดู
ทำให้ดูว่าจะอยู่ตรงนี้
อ๋อจะอยู่ประมาณนี้
ว่าอยู่ประมาณนี้
ครับ
วัดวัด
เฮ้ยมันคมนะ
จะลึกขนาดนั้นเลยนะครับอาจารย์
แถวนี้ไม่มีหมอนะครับ
มี
แถวนี้ไม่มีหมอ
แกเวลามีอะไรฉุกเฉินแกก็สละตัวจากการเป็นหมอตลอดเลยอะ
เอาละฮะ
วันนี้มัน
เฮ้ย
ออกเวรแล้วอะ
จะอ้วก
อ้า
เฮ้ย
โอ้ยมิดแล้วมิดแล้วมิดแล้ว เออ โอ้ย อ้า
พอแล้วเชื่อแล้วคุณ
เจ้าอีกเหรอฮะ
แล้ว เอ่อ
เออไม่ต้องงอ
เฮ้ย
พอแล้วเดี๋ยวสะดุดล้ม
นี่คืออาจารย์หมูครับ
เคยบาดปากไหมคะ
ไม่มีฮะ เพียงแต่ ข้างในฮะ
บาดข้างในเลย
มันคูดลำไส้
อ๋อ
คุณหมอถามหมอก่อนเลย
ครับผม
มันสามารถลงอะไรไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไปทางไหนเนี่ย
ก็ก็ไม่ใช่ลำไส้หรอกหลอดอาหาร เพราะว่ามันต้องลงหลอดอาหารแล้วไปหยุดที่กระเพาะ
อ๋อ
จากปาก
ขนาดหลอดอาหารเราอะประมาณแค่ไหน
หลอดอาหารก็เนี่ยแหละครับประมาณเนี่ยตรงนี้คือหลอดอาหารไง เต็มที่ก็ประมาณฟุตหนึ่ง ฟุตหนึ่งประมาณนี้ครับผมจำตัวเลขไม่ค่อยได้แล้วก็เป็นกระเพาะอาหารไปหยุดที่หูรูดพอดีใช่ไหมจริงๆอวัยวะภายในเราทุกอย่างเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าระบบอัตโนมัติ
อืม
คือ
อัตโนมัติคือ reflex เคยได้ยินไหม
ฮะฮะ
reflex คือสมมุติว่าเราจี้ปุ๊บเนี่ยอย่างสมมุติว่าไปไปไปเดินแล้วโดนเข็มแทงอ่ะ
อืม อ่าฮะ
มันจะมี reflex ที่ยักชักเท้าออกทันทีใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อวัยวะภายในมี reflex หมดเลยไปโดนนิดนึงมันก็จะบีบแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วนี้มัน มันไม่เป็นอะไรหรอมันน่าจะมีแผล
เวลาช่วงที่แสดง ตอนช่วงใหม่ๆอ่ะมันจะมี
มีแผล
ไม่มีไม่ใช่มีแผลมันจะติดมานิดหน่อยเลือด
อ้า
นั่นแหละก็คือมีแผลข้างใน
แต่ไม่ไม่ไม่เยอะฮะ
ไม่มันต้องมีแผลสิถ้ามีเลือดอ่ะ
ใช่
เออก็ไม่ก็ไม่ถาม
แต่คือแต่คือ
ติดมันติดเลือดติดมาแต่ไม่ได้ไปไปตรวจเช็คอะไรครับผม
คือระบบร่างกายเนี่ยมันรักษาตัวเองได้ด้วยแผล
ใช่ไหม
อ่า
นิดหน่อยๆถูกไหมหมอ
ใช่นี่ครับ
เวลาเช็คเนี่ยคือเลือดอาจจะไม่ออกข้างบนเยอะถ้าออกเยอะก็จะเป็นอาเจียนออกมาเป็นเลือด
เยอะไหมคะคนที่มากลืนดาบอะไรโชว์กลืนดาบอย่างเงี้ย
ในประเทศไทยมีผมคนเดียว
ถ้าทั่วโลกอ่ะ
ผมติดหนึ่งในสามของโลก
อืม
แล้วก็ลงหนังสือ magazine เนี่ย Special Magazine
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ติดหนึ่งในสามของโลก
ครับผม
ซึ่งสองคนนั้นคือเสียชีวิตเพราะหลอดอาหารขาดไปเรียบร้อยยังอยู่
ไม่ใช่ฮะ
ยังอยู่
เอาเอาละวันนี้
ครับผม
เอาล่ะทีนี้
พี่หอมเรามีสิ่งพิเศษด้วย
คือเราจะพูดในเรื่องของการแพทย์แล้ว
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่มายากลว่าเข้าไปแล้วดาบจะหด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
อืม
เราเลยพาอาจารย์หมูไปที่โรงพยาบาลเพื่อทำการเอ็กซเรย์ว่าดาบอันนี้มันเข้าไปอยู่ในท้องคนได้อย่างไรนะคะ
ครับ
ฮะ
อ่ะ
ครับ
ไปชมค่ะ
เชิญชมครับ
มาดูตอนที่เราถ่ายเป็นช็อตๆเราจะเห็นว่าเริ่มจากดาบเนี่ยนะฮะมาอยู่ตรงบริเวณลำคอคนไข้นะฮะแล้วค่อยๆเลื่อนลงดาบนี้ค่อยๆเลื่อนลงเข้าไปตรงกลางลำตัวจนกระทั่งเลยตำแหน่งที่เป็นกระบังลมจนเข้าไปในช่องท้องในที่สุดลักษณะของดาบเนี่ยนะฮะอยู่ตรงกลางลำตัวคนไข้ด้านข้างเนี่ยนะเราก็จะเห็นว่าวัสดุเป็นดาบเนี่ยนะฮะจะอยู่ในกลางลำตัวคนไข้เลย โครงสร้างทางเดินอาหารของคนปกติเราเนี่ย จากปากมาถึงตรงกระเพาะเนี่ยจะเหมือนสระอาในอักษรไทย นะครับเมื่อคนเราเงยหน้า มองเพดานหรือว่ามองฟ้าจะทำให้โครงสร้างของหลอดอาหารส่วนต้นจากปากไปถึงตรงคอหอยเนี่ยนะฮะกลายเป็นเส้นตรง นะครับทำให้สามารถผ่านวัสดุที่เป็นของแข็งและตรงได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้นั้นเนี่ยต้องอดทนกับความรู้สึกระคายเคืองและเสียวไส้ตรงบริเวณลำคอได้ นะครับ ไม่ฉะนั้น จะมีอาการขย้อนและสำลักได้ นะครับทั้งหมดก็ พิสูจน์ให้เราเห็นว่า ดาบที่เกินเข้าไปเนี่ยนะได้อยู่ ในหลอดอาหารและลงไปในกระเพาะของเขาจริงๆ
อืม
ผมสงสัยนิดนึงเคยรู้สึกระคายเคืองแล้วก็อยากจะขย้อนออกมาบ้างไหมครับ
มีครับถ้าเกิดซ้ำทำซ้ำหลายๆครั้ง
อ่าฮะ
เกินสามครั้งเนี่ยก็
จะรู้สึกระคายคอ
จะไม่ไหวไม่ไหวก็ก็ระคายคออย่างที่คุณหมอบอกครับ
เออ ครับ
ทำไมถึง อยู่ๆเอาดาบลงไปในไว้ที่คอ
อ๋อคือผมฝึกฮะ
ทำไมถึงเริ่มฝึกอันนี้ฮะ
เพราะผมมีญาติอยู่มีญาติเป็นคนจีน
ครับ
ญาติทำได้ไหม
เสียชีวิตหมดแล้ว
ด้วยดาบไหม
<laughs> ไม่ได้ดาบนะเขาเขาเขาก็กลืนมาอะไรแบบนี้ครับผมผมก็ศึกษามา
อ๋อ เหมือน
ครับ
รุ่นสู่รุ่นอ่า
ใช่ฮะใช่ฮะ
อันนี้ก็ต้องบอกน้องๆนะคะเพราะว่าอย่างอาจารย์หมูเนี่ยมีญาติเขาคอยฝึกคอยดูแล
ครับผม
แต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยอย่าเล่นเองแม้กระทั่งเอาตะเกียบหรืออะไรก็ตามของหย่อนเข้าไปในปากถ้าไม่ใช่ของทานได้
อ่าใช่ใช่
ครับผม
อืม
นะคะเพราะว่าอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ
ได้ครับ
ใช่
อ่า
ผม
เอาละครับถึงเวลาสำคัญแล้วโชว์นี้จะโดนใจคณะกรรมการของเราทั้งห้าส่วนหรือไม่ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ครับผมและคุณผู้ชมนะครับจะลงคะแนนให้ดาวผ่านทางโทรศัพท์มือถือ เอ ไอ เอส Lava และคณะกรรมการสี่ท่านของเราพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
ท้าพิสูจน์ Return เชิญให้ดาวครับ
มา หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าดาว
ห้าดาวไปเต็มๆรับไปหนึ่งหมื่นบาทค่ะ เอาล่ะ ถามความคิดเห็นหน่อย
ครับ
อ่าคุณพิศณุคะ
เก่งแต่ว่าน่ากลัวแล้วผมก็ไม่อยากไม่อยากให้เห็นเด็กมาหัด
แต่ว่า
กลัวว่าเด็กจะมาหัดเออคุณชมพู่ล่ะ
ใจอยากให้เพราะว่าพี่เขา เอาตัวเองมา มาเสี่ยงกับอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม
แต่อีกใจหนึ่งนะที่คิดในลึกๆจริงๆอยากไม่อยากให้พี่เล่นอะไรแบบนี้เลยอ่ะหนูอยากเห็นพี่แบบไม่ป่วยไม่เจ็บแล้วก็อายุยืนยืนหนูกลัวพี่
ครับ ครับผม
พี่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วแบบเสียวจังเลยแต่ก็อยากให้ อยากเห็นกลับมาอีกทีแล้วพี่เปลี่ยนกลืนอย่างอื่นได้ไหมคะที่มันไม่คมอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ก็เป็นกระบองเป็นไม้หน้าสามมีเสี้ยน
ไม่ใช่ใหญ่ไป
เดี๋ยวคืออันนี้เขาฝึกมาไง
เราเป็นคนไทยคนหนึ่ง ผมเองภูมิใจเพราะการกลืนดาบประเภทนี้มันเป็นระดับโลก
อันดับโลกเขาจัดกันยังไงครับ
เพราะว่า
ความยาวของดาบหรือว่าอะไรคะเขาวัดยัง
ความยาวครับผมผมยาวสิบเจ็ดนิ้ว
อ๋อ
พี่จะบอกว่าของอาจารย์ยาวมาก
ดาบ
ดาบยาวมาก
ยาวติดหนึ่งในสาม
ดาบยาวมาก
ไปที่สามครับ
ของโลกด้วย
แล้วนี่ไปในนามชายไทย
ครับ
ครับผม
แต่ว่าชายไทยยาวมาก
ยาวมาก
ถูกต้อง
ครับผม มันเป็นระดับโลกอันนี้ฮะ
ไม่ได้ยาวธรรมดาด้วยยาวถึงสิบเจ็ดนิ้ว
ผม
ครับ
เอาไปอีกสองดวงครับ
ให้ได้คนละดวงครับคุณหมอครับ
คือมันมีระดับโลกไง
คุณคะคุณจะควักตังค์ตัวเอง
อ๋อ
สองทุ่มมีควักนะ
นะคะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์หมูมากนะคะ
อ่า ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาดาบด้วยครับ
เชิญค่ะ
ครับผม
โอ้
วันนี้เต็มอิ่มสามโชว์ของเรากรรมการให้เต็มกันถึงสองโชว์เลยทีเดียว
ถูกต้อง ครับผมกลับมาติดตามรายการท้าพิสูจน์ Return ได้ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม และช่อง สาม เอช ดี ครับแล้วคุณจะรู้ว่าโลกนี้ยังมีอะไรให้พิสูจน์อีกเยอะครับ
วันนี้ขอบคุณกรรมการทั้งสี่ท่านและคนดูของเราทั้งห้าสิบคนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
ต้องตบเบา
สุดยอด
เอาอีกเหรอฮะ
อ่า โอ้ เออ
ท้าพิสูจน์ Return.